สวัสดีเจ้าวันนี้อันสั่งอีรอกมาอีกแล้วนะเจ้าอันนี้เป็นอีรอกด้ามหอกนะเจ้าก็คือว่าต้นจะสูงอยู่ประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะคะหัวก็จะใหญ่นะเจ้าจะแตกต่างจากอีรอกดงอีรอกรายแล้วก็อีรอกดอกก้านนะเจ้า อ่าอีรอกมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะถ้าเป็นอีรอกหางงัวหางควายหรือว่าด้ามหอกอ่าต้นมันจะสูงนะเจ้าแล้วก็ หัวก็มีลักษณะแบบ เหมือนมันสำปะหลังอะแทงลงดินนะคะถ้าหัวใหญ่ตัวใดก็คือว่า อ่าอันนี้หัวลำต้นก็ใหญ่ตัวนั้นนะจ๊ะทางร้านเปิ้นบอกว่าเฮ้ยอันเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะจ๊ะแล้วก็จะมีหน่อออกมานะจ๊ะด้วยความที่เขาปลูกเป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกเลยนะจ๊ะอันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะออกหรือมันบ่ออกนะจ๊ะเพราะเขาบ่เคยลองนะอันอย่างบัลลองเขาก็ลองให้ก่อนนะจ๊ะ แต่อันว่าอันอย่างที่เป็นหัวจะได้ก็ออกนะจ๊ะแต่มันจะได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อันนี้อันก็ไม่ได้การันตีนะเจ้า อ่าหัวน้อยก็คือดอกน้อยนะจ๊ะถ้าหัวใหญ่ก็คือดอกใหญ่นะจ๊ะแต่ถ้าจะใหญ่เต็มที่ก็ต้องหัวประมาณสามปีขึ้นไปนะจ๊ะ ถามว่าที่บ้านมีกอบ้านนั่นก็มีนะแต่ก็คือว่าในป่าที่บ้านก็มีแต่มันแบบ มันแบบมีเยอะนะจ๊ะก็คือว่ามันมีนี่ต้นปุ้นต้นปุ้นต้นอะไรเงี้ย ต้องใช้เวลาในการหานะจ๊ะอันนี้อันก็ซื้อมาจากฟาร์มก็เลยนะจ๊ะที่เป็นปลูกแบบหัวอีลอกขายเลยนะจ๊ะ ไป อุนัก เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปปลูกอีลอกด้วยกันนะ มาดูวิธีการหั่นกันเนาะเนี่ยค่ะ ที่ไอที่สวนเขาสอนอันมาให้หั่นเป็นท่อนๆแบบเนี้ย อันนี้มันก็จะได้สี่หัวนะคะ อันอีลอกนี่ก็ บ่ต้องโดนยางนะคะอีลอกกระบุกและหัวเปลือกหัวมันนะมันคันหมดเลยค่ะ แต่ถ้าแก่จัดมันจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ส่วนหัวที่เป็นสีโอรสโอรสอันก็บอกการันตีนะว่ามันเป็นอีลอกหางควายหรือว่าอีลอกด้ามหอกกว่านะเนี่ยเขาบอกว่า อย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยคือตาหรือว่ารากหรือว่าหัวของของเง่า อันนี้เลยอะอีลอกเลยอะ อันก็จะลองหั่นเนาะ มีความแก่นะคะเนี่ย หั่นเซตได้ปลูกด้วยกันเนาะ เนี่ยถ้ามันเป็นแจนน้อยๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องหั่นมันเนาะมันอ่อนเกินไปแต่มันก็มีตาอยู่นะเนี่ย มันตานิดตาน้อยอยู่นะเนี่ย เมื่อเอาลำต้นไปปลูกมันก็ออกอยู่นะแต่อันก็บ่แน่ใจแน่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันมีตาเนี่ย อีบอ <laughs> เออวันก่อนอันได้มาทั้งสีส้ม แล้วก็สีขาวอันว่ามันมันต้องคนละสายพันธุ์แน่ๆเลยอ่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อ่ะมันลุ้นด้วยกันเนาะปีหน้าบ่เด้อ เดี๋ยวหั่นเสร็จไปปลูกด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราอันหั่นเสร็จแป๊บหนึ่งค่ะ นะคะ เวลาตัดตรงเนี้ย เนี่ย เกษตรกรของไทย <laughs> อันไม่ใช่เกษตรกรนะเพื่อนๆ อันเกษตรกรนะคะ เนี่ยค่ะ ยังเหลืออีกเต็มเลย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ล็อตนี้ อ่า สี่สิบเก้าหัวนะคะ อ่า รอบที่แล้วก็ สี่สิบเก้าหัวเนาะ รอบก่อนโน้น ห้าสิบเก้าหัว แต่ไม่รู้มันลงท้ายด้วยเลขเก้าแล้ว คือหั่นแบบไม่ตั้งใจนะคะ แต่ตบท้ายด้วยเลขเก้าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้มโนเอง ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตั้งใจว่าจะปลูกอยู่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวมาอีกล็อตหนึ่งค่ะ อันนี้คืออีรอกด้ามหอกล้วนๆค่ะ อีรอกหวานปลูกอยู่หกสิบ ส่วนอีรอกด้ามหอกนี่ก็ สี่สิบเก้าบวกสี่สิบเก้าเนาะ เอาตีไปห้าสิบแล้วกันเนาะ ลงไปร้อยหนึ่งอะค่ะ แล้วขาดอีกห้าสิบ ก็ก็จะลงไว้ประมาณสองร้อยนำร่องไปก่อนนะคะ อ่า ผลประกอบการจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> เพราะมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเราต้องลงมือทำก่อนถึงจะรู้ว่าความสำเร็จเป็นอย่างไรนะ